สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอานะครับผมวันนี้เฮามาพอกันตั้งแต่เช้าจักหน้อยนะครับผมในช่วงยามมื้อเช้าเนาะเอานะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์นะครับผมวันเริ่มต้นของสัปดาห์ใหม่เนาะนะครับผมเอากับไก่มือไก่เว้นแล้วเด้อนะครับผมมื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาสิมาเบิ่งหลักหน่วยล่างนะครับผมหลักหน่วยล่างของเฮานั่นนะครับผมเฮาสิเอามาจับเด่นคือเป็นเลขสองสูตรนะครับชนกันนะครับได้เลขสองสูตรเนาะเลขสองสูตรนี่นะครับผมเห็นออกมาแล้วได้เลข สูตรละสี่โตนะครับผมได้เลขสูตรละสี่โตนะครับผมได้สี่โตนี่นะครับเฮาที่จับโตที่มันคือกันนะครับผมตัวใดคือกันตัวใดเหมือนกันเฮากะสิเอามาเป็นตัวเด่นนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผม ในสูตรนี้นะครับผมเฮาสิมาเบิ่งเส้นทางการเดินของเขาจักหน่อยนะครับผมตั้งแต่ปีใหม่นะครับผมเริ่มตั้งแต่ปีใหม่เลยนะครับผมวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เดินเข้ามานะครับผมเฮาสิมาเบิ่งเส้นทางการเดินจักหน่อยนะครับผมวิธีการนะครับผมก็คือสูตรของเขานั่นนะครับผมอ่าเดี๋ยวเฮาจังค่อยไปเบิ่งในงวดสุดท้ายก็ได้เฮาสิไปเร็วจักหน่อยเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมเฮาเฮ็ดออกมานะครับผมเพื่อนเนาะเราเฮ็ดออกมาแล้วงวดวันที่สิบเจ็ดนี่นะครับผมออกมาแล้วมันก็สิได้เลขไปที่สี่โตนะครับผมงวดสูตรละสี่โตนี่นะครับผมเพื่อนเนาะแล้วบานที่นี่นะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้านะสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองได้ห้า แปด เก้า สองนะครับเลขที่ชนกันไปที่สองตัวก็คือสองกับห้านะครับผมสองกับห้าเนาะชนกันอยู่นี่แล้วบานที่นี่นะครับผมเลขออกไปที่เก้าสองนะครับผม งวดต่อมาเลขออกไปที่เก้าสองนะครับผมเก้าสองเลขสองตัวนี้นะครับผม เข้าไปที่หลัก หน่วยล่างนะครับผมเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมเข้าไปที่หลักหน่วยล่างแล้วงวดต่อมานะครับผมงวดต่อมาเห็นออกมาแล้วนะครับชนกันไปที่ศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับผมศูนย์ หนึ่ง สี่งวดต่อมาเลขออกไปที่สามศูนย์นะครับสามศูนย์กับเลขศูนย์ตัวนี้นะครับผมเพื่อนเนาะเลขศูนย์ตัวนี้เข้าไปที่ หลักหน่วยล่างนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับผมเฮาเฮ็ดออกมาแล้วชนกันไปที่สองตัวก็คือหกกับเจ็ดนะครับแล้วเลขออกไปที่ห้าเจ็ดนะครับงวดต่อมาเนาะนะครับแล้วก็เลขเจ็ดตัวนี้นะครับผม เข้าไปที่ หลักหน่วยล่างนะครับนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับผมงวดต่อมานี่เฮาเฮ็ดออกมาแล้วนะครับเลขชนกันไปที่สองตัวคือสี่กับเจ็ดนะครับในสองสูตรนี้นะครับเพื่อนเนาะแล้วบานที่นี่งวดต่อมาเลขออกไปที่ศูนย์ เจ็ดนะครับศูนย์ เจ็ดนะครับแล้วก็เลขเจ็ดตัวนี้นะครับผม เข้าไปที่หลัก หน่วยล่างนะครับขีดเชียงไม้ถึงได้แม้เราเห็นเราก็ได้นี่นะครับผมเพื่อนเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับผมเห็ดออกมาแล้วชนกันไปที่สามโตเลยงวดนี้นะครับสอง สาม หกนะครับชนกันเกือบสี่โตเลยนะครับสอง สาม หกแล้วเลขออกไปที่ศูนย์ สามนะครับเลขสามตัวนี้นะครับผม เข้าไปที่ หลักหน่วยล่างนะครับเพื่อนๆแล้วงวดต่อมานะครับผม ชนกันไปที่ศูนย์หนึ่งสี่นะครับให้ลงมาแล้วเนาะศูนย์หนึ่งสี่เนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับก็คืองวดล่าสุดนี่นะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่นะครับผมเลขออกไปที่หนึ่งศูนย์นะครับเลขออกไปที่หนึ่งศูนย์แล้วก็เลขศูนย์ตัวนี้นะครับผม เข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับผมออกหนึ่งศูนย์เนาะนะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับผมงวดวันที่สิบหกเมษายนนี้นะครับผมเฮาสิมาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับผมเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมนี่เฮาสิมาเฮ็ดนี่นะครับผมเฮามาร์กตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับงวดวันที่ สิบหกเมษายนนะครับเลขล่างของเฮามันสิได้เป็นโตใดนะครับเฮาสิมา ลุยกันเลยนะครับผมเพื่อนๆเนาะตำแหน่งที่เราบอกกันไปนี่ก็คือหลักพันนะครับผมหลักร้อยหลักหน่วยบนนะครับผมแล้วก็บวกหนึ่งคงที่เฮาสิจับมาเลยนะครับพันร้อยหน่วยนะครับก็เจ็ดหกแปดนะครับผมเอามาเลยเจ็ดนะครับผม บวกหกนะครับผมบวกแปด บวก หนึ่งคงที่นะครับผมนี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองนะครับผมหลักหมื่นหลักพันนะครับผม หลักพันที่หลักหมื่นสนอกหมื่นร้อยหน่วยเนาะเฮ้ยบอกไปตัวนะครับแล้วบานที่นี่หมื่นพันนะครับผมหลัก สิบล่างสามครั้งแล้วก็หลัก สามโตครั้งที่หนึ่งนี่เอามาเบิดเลยนะครับเฮาสิมาเขียนลงที่นี่นะครับผมเนาะเจ็ดศูนย์นะครับผมเจ็ด นะครับผมศูนย์ นะครับแล้วก็ หนึ่งสามเทียก็ได้สามนะครับผม สามแล้วก็เอามาสามตัวเลยเจ็ดสามแปดนะครับผม เจ็ด สาม แปด นะครับผมบวกหนึ่งคงที่นะครับตัวนี้เนาะบวกหนึ่งคงที่แล้วก็ บวกกันเลยนะครับผมว่ามันสิได้เป็นตัวใดนะครับเพื่อนเนาะ บวกกันเลยเจ็ดบวกหกได้สาม สามบวกแปดได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับผมเพื่อนเนาะ บวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สองได้สอง สองก็นับไปเลยนะครับสามสี่ตัวสุดท้ายบวกสามนะครับเนาะแล้วก็สามนะครับผมแล้วก็สี่ ตัวสุดท้ายบวกสามนะครับสี่บวกสามก็เป็นเจ็ด ครับเพื่อน แล้วบานสูตรที่สองนะครับบวกกันเลยนะครับเจ็ดบวกศูนย์ได้ศูนย์โอ้เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์นะครับผม ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะครับผมเจ็ดบวกสามก็ได้ศูนย์นะครับผม ศูนย์นะครับผมบวกแปดได้แปดนะครับผม ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับผมได้เก้าเนาะเอาอันนี้บวกกันก็ได้ศูนย์อันนี้บวกกันก็ได้ศูนย์นะครับก็เอานี่แปดกับแปดบวกหนึ่งไปเลยนะครับแปดบวกหนึ่งได้เก้าเนาะเก้านะครับผมเก้าเราบวกสามนะครับเก้าบวกสามได้สองนะครับสองบวกหนึ่งก็เป็นสามนะครับผมนะครับสามบวกสามนะครับตัวสุดท้ายเป็นหกนะครับผมแล้วเฮาสิได้เลขที่มันเหมือนกันอยู่ไปทั้งสองตัวก็คือเลขสองกับเลขสามนะครับเพื่อนๆเนาะสองกับสามนี่มันคือกันนะครับเพื่อนเนาะ สองกับสาม สองตัวนี้กับสองตัวนี้สามตัวนี้กับสามตัวนี้เนาะได้สองกับสามบาทนี่เอาแล้ว มันก็เลขก็ต่ำลงมาเรื่อยๆบาทนี้วายนะครับเลขห้า บ่มีนะครับอยู่นี่เลขเจ็ดกับบ่ซนเออนะครับผม เลขห้าบ่มีบาทนี้เอาเฮ็ดจังไดล่ะบาทเพื่อนๆเนาะบ่เป็นหยังนะครับผมเฮาก็สิเอาตัวชนก็คือสองกับสามเนาะสอง กับสาม นะครับผมเพื่อนๆเนาะมันก็จะได้เลขไปที่ชนกันไปที่สองตัวนี้นะครับผม แล้วก็ รอผลมามันสิออกตัวใดเนาะนะครับสองตำแหน่งนี้ นะครับผมกับหลักหน่วยของเฮานะครับอันนี้คือหลักหน่วยชนสองสูตรนะครับผมได้มาแบบนี้เส้นทางการเดินของเขาก็เดินดีอยู่เด้ล่ะนะครับเพื่อนๆเนาะเดินดีอยู่นี่นะครับได้สองกับห้ากับสองเขาหลักหน่วยได้ศูนย์ หนึ่ง สี่เลขศูนย์เขาหลักหน่วยได้หกกับเจ็ดเลขเจ็ดเขาหลักหน่วยได้สี่กับเจ็ดเลขเจ็ดเขาหลักหน่วยได้สอง สาม หกเลขสามเขาหลักหน่วยได้ศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับเลขศูนย์เขาหลักหน่วยนะครับผมงวดล่าสุดนี่เนาะนะครับผมแล้วก็งวดนี้นะครับผมวันที่ สิบหก เมษายนได้ไปที่สองกับสามแล้วสองกับสามบานนี้เพื่อนๆเนาะเฮากะสิมาเบิ่งว่า นะครับผมในเลขนะครับผมโตที่เฮาจับเด่นให้เพื่อนๆนั่นก็คือเลขล่างของเฮานะครับผมหลักสิบหลักหน่วยเนาะนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะหลักสิบหลักหน่วยนี่ นะครับผมเพราะว่าหลักสิบนี่ห้าตัวนะครับผมหลักหน่วย เก้าห้าตัวนะครับ นี่เนาะครับเนาะเฮากาสีมาจับเห็นเพื่อนนะครับผมเลขสองสูตรนี่นะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองนี่เป็นสูตรหลักของเฮาเนาะมันเป็นสูตรเลขเด่นนะครับผมเลขสองสูตรนี่เป็นเลขเด่นนะครับผมนี่เลขเด่นนะครับผมสูตรนี้สูตรนี้ก็เป็นเลขเด่นนะครับผม โบเมนหลักสิบหรอกกับโบเมนหลักหน่วยมันเป็นเลขเด่นเนาะสองสูตรนี่นะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่เฮาก็มาจับเลขเด่นตัวนี้มันเดินดีเพราะท่านพิจเทียนะครับปีหนึ่งแล้วนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองน้องวันนี้เนาะเฮามาเทียบใส่แล้วบานที่นี่มันชนกันไปที่เลขสองกับเลขหนึ่งนะครับผมเลขสองกับเลขหนึ่ง นะครับผมแล้วก็เอาเจ็ดกับแปดตัวนี้มาเทียบชนนะครับผมหลักหน่วยนี่ก็ชนไปที่เลขแปดนะครับเลขเจ็ดบ่มีเนาะนี่เฮามาร์กไว้นี่นะครับผมเนาะสองสูตรชนมันเป็นเลขเด่นนะครับแล้วก็เลขเจ็ดตัวนี้ก็มาชนตัวนี้นะครับผมมาชนหลักสิบนะครับเลขเจ็ดตัวนี้ชนหลักสิบเพราะฉะนั้นเลขเจ็ดของเฮาก็เด่นไปที่เลขเจ็ดยึดแล้วนะครับผมเนาะเพราะว่าชนทั้งสามสูตรนะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่ในเลขตัวนี้ของเฮานะครับเพื่อนๆในเลขตัวนี้ของเฮาเนาะหลักหน่วยนะตัวนี้นะครับชนสองสูตรได้สองกับสามเฮาเสียวสองกับสามมาเทียบนะครับผมเอาสองกับสามมาเทียบหลักหน่วยล่างนะครับเพื่อนๆเอาสองกับสามมาเทียบตัวนี้มันจะเป็นอย่างไรนะครับผมสอง กับสามนะครับผม แล้วบานที่นี่นะครับผมเฮาสิเห็นเลขว่าเลขมันที่ชนกันไปอยู่เพียงตัวเดียวนะครับผมเฮาเล่งอยู่นี่นะครับก็คือเลข ตัวนี้นะครับผมมีสองกับสามอยู่นี่สามบ่มีมีแต่สองนะครับผม นะครับผมเฮากะสิวงไว้ก็คือตัวที่มันเด่นก็คือเลขสองนะครับผมเพื่อนเนาะนี่นะครับมาชนสูตรหลักของเฮาก็คือเลขสองตัวนี้นะครับสูตรหลักของเรานะครับแล้วก็เลขเด่นตัวนี้นะครับที่บ่ผิดจักเทียนี่ครับเก้าศูนย์หนึ่งสองนี่นะครับผม ก็มีเลขสองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะเลขหลักหน่วยของเฮานี่นะครับผมหลักหน่วยล่างของเรานี้นะครับผม หน่วยล่าง ของเรานี้มันก็จะ ไปที่เลขสองนะครับผม นะครับมันสิไปที่เลขสองนี่ เพราะว่า เลขตัวนี้นะครับผมมันบ่ทันผิดจากเตียมันมีเลขสองอยู่นี่มันน่าสนใจนะครับเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเลขตัวนี้กับเลขตัวนี้จับชนกันแล้วก็ได้สองกับหนึ่งนะครับผม นี่นะครับแต่ว่าเลขตัวนี้นะมันก็เพิ่งสิลงสนามไปได้สองงวดนะครับตัวนี้หลักหน่วยตัวนี้เนาะนะครับแล้วเลขตัวนี้นะครับผมมันก็เดินมาหลายงวดอันนี้ก็เดินมาหลายงวดแต่ว่าเฮาบ่ทันได้ได้มาเนาะนะครับผมเดินมาหลายงวดคือกันแล้วเลขสองสูตรนี้นะครับถ้าจับใส่กันนี่บ่ทันหลุดจักเทียนะครับผมเข้าสู่งวดนะครับแต่มันเป็นเลขนี้นะครับผมยี่สิบห้าคู่นี่มันหลายนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเฮาที่พยายามคัดเป็นให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับผมแต่อย่างไรก็ดีนะครับผมเพื่อนๆเนาะแอดกสีจัดเบิดทุกคู่คือเก่านะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมเฮาตัดสินใจแล้วนะครับงวดที่ผ่านมานั้นแอดบ่เอาเนาะเพราะว่ามันหลายโตก็คือเทื่องมันถือมาหลายงวดแล้วคิดว่างวดที่ผ่านมาน่ะมันสิหลุดนะครับแต่มันก็บ่หลุดมันเข้ามาเลขออกสิบก็ยังถือกอยู่โอ้ยมันกระดอกกระเดียนะครับเนาะสิออกตัวอื่นก็บ่ออกนะครับเนาะก็ไปจับเอาแต่โตเด่นนะครับผมจับตัวเด่นมันบ่ถือกนะครับเพราะว่าเฮาเอาไปเอาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมันบ่ถือกมันออกหนึ่งศูนย์นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับคันถ้าเอาเบิดมันก็ถือกอยู่แต่ว่ามันหลายนะครับแล้ววันที่นี่สูตรหลักหน่วยของเฮาเนี่ยมาแล้วนะครับสูตรหลักหน่วยของเราได้สองนะครับแล้วก็หลักสิบของเฮาก็เด่นไปที่เลขเจ็ดนะครับเพื่อนเนาะหลักสิบนะครับผม หลักสิบของเฮาก็เด่นไปที่เลขเจ็ดนะครับผม สิบล่างนะครับผมเด่นไปที่เลขเจ็ด นะครับเพื่อนๆเนาะ หลักสิบล่างเด่นไปที่เลขเจ็ด นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมเฮาสิเลขจับเลขก็คือเป็นตัวนี้นะครับผมเลขแต้มร่วมนี่เฮาสิบ่เกี่ยวแล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นอย่างที่แต้มร่วมมันก็บ่แน่นอนนะครับผมเนาะมันก็ คันสองแต้มมันก็เข้าอยู่เจ็ดหานี่นะครับผมแต่ว่ามันก็อยู่ในโควต้าของเฮานะครับแต่ว่าเลขเด่นของเฮานี่เฮาสิจับเอาตัวเด่นนะครับผมเนาะ มันต้องมีอันใดอันหนึงน่ะหลุดนะครับผมบ่อันนี้หลุดกับแต้มร่วมนี่แหละครับเนาะนะครับแต่ว่าสูตรเต็มของเขานี่มันก็น่าลุ้นดูมันเสือซื้อได้อยู่นะครับเพื่อนๆเนาะแล้วบานที่นี่เฮากะสิ ให้เพื่อนๆไปที่ เด่นที่สุดก็คือเจ็ดสอง นะครับเพื่อนๆเด่นที่สุดเลยเจ็ดสองเพราะว่าหลักหน่วยนี่มากคักแล้ว มันเป็นหยังคือมากคักตีหลักหน่วยตี มันเป็นเลขสองสูตรตัวนี้ก็ชนชนสองกับสามนะครับชนสองกับสามแล้วตัวนี้ก็มีสองนะครับผมแล้วตัวนี้ก็มีสอง นะครับผมแล้วตัวนี้มีสองแล้วตัวนี้ก็มีสองนะครับผม ในสูตรนี้สูตรนี้มีสอง สองสูตรนี้ก็มีสองนะครับสูตรนี้ก็มีสองสูตรนี้ก็มีสอง เจ็ดกับแปดนี่มันเป็นเลขเด่นทั้งสองสูตรนี่ก็นาสิไปหลักสิบนะครับเจ็ดกับแปดนาสิไปหลักสิบ นะครับผมนาสิไปหลักสิบเนาะนะครับ นี่นะครับผม มันสิเป็นแบบนี้เนาะนะครับเฮากะสิให้เด่นเพื่อนๆไปที่เจ็ดสองนะครับเลขล่างของเฮานะครับเจ็ดสองคู่เดียว นะครับเพื่อนๆเนาะเฮากะสิเอาซื้อเฮากะสิจัดหนักแน่นะครับผมเลขเด่นนะครับก็แถบเจ็ดนี่แหละครับผมแถบเจ็ดนี่เนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนี่นะครับผมแต่ว่าเฮากะสิให้เด่นไปที่เจ็ดสองนะครับผมนี่เจ็ดสองเนาะ กะสิล่องกะสิเจ็ดห้านะครับผมเออมันกะสิมาแนวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ เจ็ดสองรองเจ็ดห้าแต่ว่าเฮากะสิให้เด่นไปที่สุดก็คือตัวนี้นะครับผมเจ็ดสองนะครับผมแล้วก็ล่องลงไปก็สิเป็นเจ็ดห้า นะครับผมเจ็ดห้า นี่นะครับผมเขียนเลขก็ได้เนาะนะครับเจ็ดสองรองเจ็ดห้านะครับผม ก็สิไปนี่นะครับสองคู่นี่แต่ว่าเฮาก็ให้เด่นไปที่สุดก็คือ นะครับผม เจ็ดสองเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมให้เป็นตัวนี้เป็นตัวเด่นที่สุดเลยคือตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเจ็ดสองรองเจ็ดห้าแต่ว่าตัวเด่นที่สุดของเฮามาแล้วนะครับหลักหน่วยล่างตัวนี้นะครับผม มันมาเข้าสูตรเฮานี่มันโอเคนะครับผมผมถือว่าโอเคแอดถือว่าโอเคเลยนะครับผมถ้าได้เลขมาแบบนี้ถือว่าโอเคสวยงามนะครับผมเลขที่ออกดูนะครับแล้วก็เลขเจ็ดสองนี่ก็สวยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเลขคู่คี่นะครับผมเจ็ดห้ามันก็ออกดูอยู่แต่ว่ามันก็บ่เป็นคู่คี่นะครับผมในงวดนี้นี่น่าสิเป็นคู่คี่นะครับผมเพื่อนเนาะเอาเลขคี่นะครับผมหลัก เลขเลขคี่นี่หลักสิบนะครับผมแล้วก็เลขคู่นี่สิเป็นหลักหน่วยนะครับเออนี่เฮาได้เลขสองมาแล้วสองคักๆนะครับผมเนาะมาคักแล้วเลขนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมเฮาสิจับให้เพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับผมหลักสิบล่างนี่เจ็ดนะครับหลักหน่วยล่างนี่สองนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมแล้วก็แต้มร่วมนี่นะครับผมถ้าเป็นเจ็ดสองเก้าแต้มนะครับผมแต้มร่วมเก้าแต้ม เก้าแต้มมันก็ มีบ่ละเก้าแต้มนะครับเพื่อนๆแต้มรวมสองตัวล่าง สองตัวบนตัวนี้ แต้มรวมสองตัวล่างสองสูตรส้นนี่นะครับเป็นสูตรใหม่นี่บ่มีเลขเก้านะครับเจ็ดสองเก้าแต้มนี่ไม่มีนะครับมีแต่แปด หนึ่งสองหกแปดอันนี้ก็ศูนย์สองสามสี่เนาะนะครับผมอันนี้แต้มรวมสองตัวล่างนะครับผมเนาะนี่นะครับงวดนี้ก็เข้าไปที่หนึ่ง หนึ่งแต้มนะครับหนึ่งศูนย์นะครับแต่ว่างวดนี้นะครับผมบ่มีเลขเก้านะครับผม บ่มีเลขเก้ามีแต่เลขสองเลขสองก็จะเป็นห้าเจ็ดนะครับ ถ้าเลขเจ็ดสองมากับแต้มร่วมกับลดนะครับเพื่อนๆเนาะนี่ถ้าเจ็ดสองมาแต้มรวมก็จะหลุดนะครับผมถ้าห้าเจ็ดมากับเข่า เลขเด่นเฮานำนะครับเขาแต้มร่วมนำแต้มร่วมได้เลขสองตัวเดียวเนาะนะครับผมแต่ว่าเลขเด่นหลักหน่วยล่างนี่มากคักแล้วเลขสองนะครับผมเลขสองนะครับผมเฮาให้ที่ไปที่เจ็ดห้านี่เฮาเทียบแต่ที่แรกนี่เลขห้านี่กับบ่มีตัวใดชนจักเทียนะครับเนาะเลขห้านี่นะครับผมเลขห้าเฮาให้เจ็ดห้าเฮาเจ็ดห้านี่เฮาให้ไปตามแต้มนะครับผมให้ไปตามแต้มเนาะถ้าแต้มสองมันก็สิมีสี่แปดนะครับมีสี่แปดนี่นะครับผมถ้าสี่แปดนี่นะครับผมเลขสี่ตัวนี้หลักหน่วยหลักสิบนี่บ่เด่นไปเด่นเลขแปดหลักหน่วยถ้าสี่แปดก็เข้าสองแต้มแต่ว่าหลักสิบบ่เด่นเลขสี่นะครับไปเลขแปดไปเด่นหลักหน่วยนะครับผมนี่เขาขีดสีแดงไว้นี่คือตัวเด่นนะครับเนาะนะครับก็คือเด่นตัวนี้แหละเจ็ดกับแปดนี่นะครับแต่ว่าเจ็ดตัวนี้เนี่ยมาส้นตัวนี้นะครับผม มาชนหลักสิบแล้วบานที่นี่สอง มันสิมาสูตรละโตนะครับผมสูตรนี้ก็มาตัวหนึ่งสูตรนี้ก็มาตัวหนึ่งนะครับผมเนาะ นะมันสิเป็นเจ็ดสองนี่นะครับเจ็ดสองนี่อยู่ในนี่นะครับนี่เขาให้ไปที่เจ็ดสองเอานะครับผมเพื่อนเนาะกาสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิให้เพื่อนๆไว้แบบนี้เลยเนาะครับเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อเริ่มต้นของสัปดาห์นะครับผมเป็นมื้อเริ่มต้นของการทำงานของ สัปดาห์ใหม่เนาะเป็นวันจันทร์นะครับเพื่อนๆเอาเฮากะซีเอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมเลขเด่นของเฮาไปที่ตัวนี้เลยนะครับเจ็ดสองรองเจ็ดห้านะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมแต่ว่าก็อยู่ในนี่ละนะครับผมแต่ว่าแอดสิจัดเบิดสุคูนี่แหละแต่ว่าก็สินักแน่ตะโตเด่นนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีโชคมันรับรวยนะครับผมเฮาก็สิฝากเลขชุดนี้ไว้นำนะครับเพื่อนๆเนาะเลขชุดนี้เป็นเลขชุดที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับหลักหน่วยล่างของเฮามันบ่ทันมีนะครับผมมันมีแต่เลขเด่นนะครับเฮาจับเด่นใส่อยู่เพราะว่านั้นนะครับผมเนาะเฮาจับเด่นมันก็ไปถึงหลักสิบหลักหน่วยนะครับเลขเด่นเนาะนะครับมันยังบ่ทันปักหลักเอานะครับผมแต่ว่าคันเลขตัวปักหลักสูตรหลักนั่นมันก็หลายโตยี่สิบห้าคู่จับคู่เนาะหลักสิบห้าตัวหลักหน่วยห้าตัวเฮาเสียมายำคัดเฟ้นให้เหลือหน่อยที่สุดนะครับผมเพื่อเป็นตัวเด่นนะครับผมเนาะแต่ว่าในสูตรเต็มของเฮานั่นเฮากะเอาเก้านั่นละนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับตัวนี้เดินดีนะครับผมเดินดีนะครับเลขชนแล้วนะครับผมชนสองตัวนะครับผมชนสามตัวชนสองตัวชนสองตัวชนสามตัวนี่ก็ชนสามตัวนะครับสำหรับงวดนี้ก็มาชนสองตัวนะครับสองกับสามแล้วงวดล่าสุดนี่เอานะครับผมเพื่อนๆเสียไว้เพียงซ้ำนี่ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับผมโชคดีโชคมันรับด้วยเด้อนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมเอาการรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ระบาดไปทั่วทุกหัวระแหงนะครับผมอยู่น้ำบันในเมืองเฮาก็ติดโควิดกันเป็นวาเลนนะครับผมกักตัวกันเบิดทุเฮียนอะไรเดี๋ยวนี้ว่าง่ายๆซะไปนะครับผม บางคนก็ไปนอนให้นอนหน้านะครับผมบางคนก็ พ่นละนะครับผมอยู่ผู้อยู่ผาพ่นละนะครับผมเนาะเพราะว่ามันเป็นโรคน่ารำคาญนะครับเพราะว่ามันเสียเวลาเฮานะครับเวลาเฮาตรวจติดขึ้นมาหรือว่าเฮาเจอเชื้อเจอหยังขึ้นมาแล้วนะครับเฮาเสียเวลานะครับในการประกอบอาชีพของเฮาเนาะนะครับผมเพื่อนๆมีผลกระทบต่อครอบครัวอย่างมากมายนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้น นะครับเพื่อนๆนะครับผมขอให้ทุกคนนะครับระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับผมเอาปิดปากปิดจมูกนะครับผมแล้วก็ล้างเจลล้างมือพกติดตัวตลอดนะครับผมจังแอดนี่เจลล้างมือพกติดตัวตลอดนะครับผมสเปรย์พร้อมนะครับผมจับต้องอีหยังก็ต้องซีดนะครับผมปิดผ้าปิดจมูกนี่ให้เปลี่ยนดูนะครับผมให้เปลี่ยนบ่อยๆนะครับผมเพื่อนเนาะ อย่าให้เกินหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันไปแล้วให้เปลี่ยนอันใหม่นะครับผมอย่ารีไซเคิลนะครับเอาถิ่มเลยเผาไฟพร้อมนะครับผมทิ้งแล้วก็เผาไฟทำการเผานะครับถิ่มลงถังขยะแล้วก็ทำการเผานะครับผมเนาะเอานี่ก็เป็นความสะอาดของเฮานะครับฝากกับเพื่อนๆไว้เนาะนะครับเพื่อนๆเอาแอดก็เสียไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมสูตรเลขของเฮาก็ได้ไปแบบนี้นะครับผมเพื่อนเนาะแล้วก็ในเลขเด่นของเฮาก็ให้ไปที่เจ็ดสองกับเจ็ดห้าเอานะครับเพื่อนๆอ่าก็ทุกคนโชคดีโชคมานำรวยนะครับผมปราศจากโรคภัยไข้เจ็บวัตถุอย่างแอดศิลาไปเพียงซ้ำนี้นะครับผมเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมตลอดปลอดภัยนะแอดศิลาไปเลยนะครับผมเพื่อนๆเนาะสวัสดีครับ